สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ หลายครั้งที่พระเจ้าเงียบ หาอย่างไรแสวงหาพระเจ้าอย่างไรพระเจ้าก็ยังไม่ตอบ พระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับก็คือเหมือนเดิมสดุดีบทที่53ข้อที่2พระวจนะของพระเจ้าตอนเดิมนี่แหละครับจากเมื่อวานนี้โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ พระเจ้าทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลายว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาด ที่แสวงหาพระเจ้า พระเจ้าทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลายว่า จะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้า พี่น้องครับตรงนี้เป็นเงื่อนไข คนที่แสวงหาพระเจ้าครับ คนที่แสวงหาพระเจ้านั้นเป็นเงื่อนไขครับคือเราต้องมีท่าทีจิตใจที่แสวงหาพระเจ้าทุกๆวัน ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์มีประสบการณ์กับพระเจ้าทุกๆวัน และมากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับคือคนที่มีสติปัญญามีคนที่ฉลาด พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทอดพระเนตรดูว่าใคร ใครที่ฉลาด ที่แสวงหาพระเจ้าพระเจ้าก็จะสำแดงให้ผู้นั้น เราเรียนรู้มาแล้วครับว่าเมื่อพระเจ้าเงียบคือการสื่อสารของพระเจ้าแบบหนึ่ง สื่อสารโดยไม่ใช้เสียง แม้ว่าเราจะไม่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าแต่รู้สาระที่พระเจ้าพยายามสื่อเมื่อพระเจ้าเงียบ ถ้าตั้งใจรับสารเราก็จะได้ รับหรือได้ยินสาระสำคัญได้สัมผัสสาระสำคัญอย่างนั้น พี่น้องครับมี ผู้รับใช้พระเจ้าที่มีความสนิทสนมกับพระเจ้าเนื่องจากเขาได้ใช้เวลากับพระเจ้าอยู่กับพระเจ้า วันละหลายชั่วโมงท่านเขียนอย่างนี้ครับว่า จิตใจยิ่งสงบเท่าใด การอธิษฐานก็ยิ่งมีพลังมีคุณค่าลึกซึ้งเปิดเผยและสมบูรณ์แบบยิ่งเท่านั้น นั่นหมายความว่าการที่เราจะหยุดนิ่งและมีจิตใจที่สงบ มีความเงียบสงบอยู่ต่อหน้าเรา นั่นคือสิ่งที่เป็นเครื่องมือทำให้เราได้พบกับพลังฤทธิเดชคุณค่าของการอธิษฐานและความลึกซึ้งในการอธิษฐานการเปิดเผยจากพระเจ้าและความสมบูรณ์แบบที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา ตรงนี้ครับเป็นที่มาของการที่เราเองนั้นอาจจะต้องหยุดงานชั่วคราว เข้าเงียบเข้าเฝ้าพระเจ้า นอกจากเวลาประจำวันแล้วเราอาจจะต้องขยายเวลาในวันหยุดในการเข้าเฝ้าพระเจ้ามากขึ้นครับใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นครับ พระเจ้าทรงหาทางที่จะสื่อสารกับผู้ที่แสวงหาพระองค์อย่างแท้จริง พี่น้องครับเราจะต้องมีท่าทีในการแสวงหาพระเจ้าครับเราถึงจะพบกับพระเจ้าและมีความสัมพันธ์ที่ดื่มด่ำลึกซึ้งกับพระเจ้าได้ บางครั้งนะครับเราต้องหยุดชีวิตอันวุ่นวายของเรา แล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเป็นการปลีกวิเวกครับ ใช้เวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าครับ และ ใช้ 2-3 วัน ในการเข้าเงียบอยู่กับพระเจ้าส่วนตัว เรียนรู้ที่จะอธิษฐานด้วยการอธิษฐานครับ เรียนรู้ที่จะปฏิบัติโดยภาคปฏิบัตินั่นเอง การอธิษฐานใคร่ครวญ ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงต่อวัน ก็จะ เพิ่มพูนความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาถึงเรื่องของการอธิษฐานเพื่อที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า โดยการที่เราต้องคิดถึงพระเจ้ามากกว่าตัวเอง การคิดถึงพระเจ้ามากกว่าตัวเองเป็นหลักของการอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูตรัสสอน เพราะคำอธิษฐานของพระเยซูที่ตรัสสอนสาวกของพระองค์มุ่งไปยังสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราก่อน ก็คือขอให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่เคารพเป็นที่ทวดทูลเป็นที่สักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้แผ่นดินของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระทัยของพระเจ้าสำเร็จพระประสงค์ของพระองค์ไปถึงจุดมุ่งหมายที่พระเจ้าตั้ง นั่นคือ คำอธิษฐาน ที่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าต้องการให้เราปรารถนาสิ่งเหล่านี้ใส่ใจต่อสิ่งที่เป็นของพระเจ้าใส่ใจต่อการนมัสการพระเจ้าใส่ใจต่อการใคร่ครวญถึงพระลักษณะของพระเจ้าใส่ใจต่อการที่ทำให้พระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราสำเร็จ พี่น้องครับ หลายครั้งทีเดียวนะครับเราเข้ามาหาพระเจ้าเพราะต้องการบางสิ่งบางอย่างจากพระองค์ เราต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่ครับ เราเข้ามาหาพระเจ้าเพียงแค่ปรารถนาจะใช้เวลาพูดคุยกับพระเจ้า ใช้เวลาที่จะใคร่ครวญว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากผม พระเจ้าต้องการอะไรจากฉัน ไม่ใช่ที่จะ บอกกับพระองค์ว่าอยากจะได้อะไรกับพระองค์ นั่นคือสิ่งที่หลายครั้งทีเดียวเราย้อนแย้งและเราใช้เวลาที่จะบอกกับพระองค์ว่าเราต้องการอะไรจากพระองค์แทนที่เราจะใช้เวลามากขึ้นในการที่จะถามพระองค์ว่าพระองค์ต้องการอะไรจากผมต้องการอะไรจากฉัน เราจะต้องจูน เครื่องรับสัญญาณจากพระเจ้าให้ถูกต้องครับ เพราะอะไรครับหลายครั้งทีเดียวเวลาที่เราขอการทรงนำจากพระเจ้าเรากำลังขออะไรบางสิ่งจากพระเจ้าอยู่แต่เราไม่เคยบอกว่าเราจะให้อะไรกับพระองค์เราจะถวายอะไรกับพระองค์บ้างเพื่อที่จะให้ จุดประสงค์หรือเจตจำนงเจตนารมณ์พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ พี่น้องครับการที่เราจะให้เวลา มากขึ้นในการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ และการที่เราจะอธิษฐานจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าจดจ่ออยู่ที่พระประสงค์ของพระเจ้าจดจ่ออยู่ที่สง่าราศีของพระเจ้า ก็จะทำให้เรานั้น จะเข้าใจ เวลาที่พระเจ้าเงียบเวลาที่พระเจ้าไม่ตอบจะเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าถึงเงียบทำไมพระเจ้าถึงไม่ตอบ ถ้าเรามีชีวิตแห่งการอธิษฐานเรามีชีวิตแห่งการทูลขอเรามีชีวิตแห่งการขอบพระคุณเรามีชีวิตแห่งการ ติดสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้า ถึงเวลาพี่น้องครับพระเจ้าอยู่ในเราพระเจ้าอยู่รอบเราพระเจ้าอยู่เหนือเราพระเจ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรา พระเจ้าจะ ให้คำตอบทุกประการ เพราะว่าในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่15ข้อ16ครับ ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเราแต่เราได้เลือกท่านทั้งหลายและได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ให้ท่านไปเกิดผลและเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะได้ประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่าน พี่น้องครับนั่นคือเคล็ดลับในการที่เราจะ ตอบคำถามว่าทำไมพระเจ้าถึงเงียบ หลายครั้งทีเดียวเราไม่ได้ความสัมพันธ์กับพระเจ้าจริงๆครับ เราไม่ได้อยู่ในพระองค์ และเราไม่ได้เกิดผลเพื่อพระองค์ ที่7ของบทเดียวกันนะครับถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น พี่น้องครับ การเข้าสนิทเป็นเคล็ดลับในการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเคล็ดลับในการที่เราจะทูลขอตั้งคำถามหรือปรารถนาอะไรก็ตามที่มาจากพระเจ้านั้นเราก็จะรับรู้แม้ว่าหลายหลายครั้งทีเดียวพระเจ้าเงียบแต่เราก็ยังรู้ครับ นั่นคือเคล็ดลับ ในการที่ถ้อยคำของพระเจ้าพระวจนะของพระองค์ฝังอยู่ในตัวเรา เคล็ดลับตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะแสวงหาพระเจ้าและจะพบพระองค์ได้ ฉะนั้นพี่น้องครับคนที่ฉลาดก็ชอบอ่านพระคัมภีร์ คนที่ฉลาด จะหยุดนิ่ง มีชีวิตที่พัฒนาความสัมพันธ์ของเขาส่วนตัวกับพระเจ้า ในการอธิษฐานในการวิงวอนในการขอบพระคุณ คนที่ฉลาด เขาจะแสวงหาพระเจ้าและจะพบกับพระองค์ และคนที่ฉลาด คนที่มีสติปัญญาเขาจะให้ถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในตัวของเขา และเขาจะรู้พระทัยพระเจ้าเขาขอสิ่งใดเขาก็จะได้สิ่งนั้นครับเพราะว่าเขาขอถูกต้องตามพระทัยของพระเจ้าขอเหมือนกับที่พระเจ้าอยากจะให้เขาแน่นอนครับเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะตอบเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จะให้เขาอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในการที่เราจะต้องเข้าสู่ภาคปฏิบัติ ในเรื่องของการอธิษฐานจงตั้งเวลาไว้ก่อนในการทูลขอกับพระเจ้าครับจงตั้งเวลาไว้ก่อนจงวางแผนให้ดีในการที่เราจะเข้าเงียบสร้างความสัมพันธ์ของเราดื่มด่ำกับการทรงสร้างของพระเจ้าดื่มด่ำอยู่กับสิ่งที่พระเจ้าได้ให้ผ่านทางธรรมชาติและเห็นถึง ความรักพระคุณของพระองค์ ในการควบคุมทุกสิ่งอย่างให้สวยงามและมีสง่าราศี สะท้อนถึงพระสิริของพระเจ้าเมื่อเรามองดูธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้าง เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราเห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้าเราเห็นถึงสิ่งดีๆที่พระเจ้ามอบให้กับเราเราเห็นถึงพระคุณความรัก ความน่ารักของพระเจ้า และความดีประเสริฐของพระเจ้า มากมาย ในชีวิตของพวกเรา ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
จงตั้งเวลาไว้ก่อนเพื่อเฝ้าทูลอ้อนวอน อาศัยในพระเยซู รับคำตรัสสั่งสอน แล้วเป็นมิตรกับศิษย์และ ช่วยผู้ที่อ่อนแอ รับใช้องค์พระเย ซู เพื่อได้พรเที่ยงแท้ จงตั้งเวลาไว้ ก่อน เพื่อเฝ้าทูลอ้อนวอน โลกนี้กำลังวุ่นวายแต่ท่านจงหาพร ถ้า มองดูพระเย ซู จะ กลายเหมือนพระองค์ แล้วคนอื่นจะเห็นพระคริสต์ในท่านมั่นคง จงตั้งเวลาไว้ ก่อนเพื่อเฝ้าทูลอ้อนวอน พระองค์ทรงเป็นผู้นำ อย่าให้เราไปก่อน ยามเมื่อมีความสุขทุกข์จงติดตามต่อไป เงยหน้าดูพระเย ซู ด้วยความไว้วางใจ จงตั้งเวลาไว้ ก่อน เพื่อเฝ้าทูลอ้อนวอน ร่างกายและจิตใจ จง ถวายอย่างแน่นอน ขอเชิญพระวิญญาณทรง เท ฤทธิ์เดชลงมา แล้วดวงใจของท่านจะ มี ความรักหนักหนา